ลองส่งแวนดูดิก็มีคลิป
แจมมัน
นี่
บอกว่าแจมค่ะ
ได้สาระ
ไอตาลเขาบอกว่าแจมแจมเขาก็โดนเขาด่า
นี่ยัดแม่ ซุปเปอร์กูบอกเลย
เอาอีกแล้ว
เยอะทีมเราไม่มีคิดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแท็บ
ของจริงของจริงอ่ะกูบอกเลยเดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ยอันนึง
ตัดมา ได้หมดแล้วก็สดชื่นเฮ้ยใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแคนบ้างวะ
ครบเข้ากลุ่มเลย
เข้ามาหน่อยนะเข้ามาหน่อยนะเราจะได้อยู่
ปืนอะไรน่ะ มันยิงไป14แล้วอ่ะ
อยู่ยาวอยู่แล้ว
ต้องนี่หลังนี้นะ
เตะเลยเฮีย
แป๊บนึง
ดูแล้วล่ะถ้ามึงสู้มาขนาดนี้ยิงไป14ตัว14ตายแล้ว
14 15ตาย6แล้วน่ะ
ถามนี่ทำไมโหดจังถามคนอื่นด้วย
ไม่ถามอ่ะ
คนอื่นด้วย
ผมไม่ถามอ่ะเพราะ เขาจริงเดี๋ยว
เขาอาจจะเก่งได้ใจเย็นที่หาย
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเฮียนี่อีกแล้ว
โดนยิงแฮกแล้วกู โดนยิงแฮกตลอดเลย
อุ้ย16 16แล้ว
เขาอาจจะเก่งแบบว่ามาจากแดนอื่นก็ได้ แดนเนรมิตอะไรเงี้ย
ไปร้องเขาเลย
ใจเย็น ไม่บอกว่าใจเย็น